ขออนุญาตนิดนึงครับแบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เป็นวงเวียนเราเป็น จริงๆวงเวียนอ่ะมันเป็นการชะลอรถซึ่งทางตรงสายหลักอ่ะมันวิ่งมาเร็วอยู่แล้วเส้น24อ่ะยังไงเขาวิ่งแล้วอยู่ไปชะลอเนี่ยมันจะทำให้อันตรายใจผมนะ อันนี้ข้อติงเรื่องวงเวียนแต่เส้นยกระดับเหมือนเรามาจาก ปราจีนเลี้ยวขวาเข้ามาสระแก้วอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ครับแต่รถที่เลี้ยวขวาให้ไปกลับรถอันนี้โอเคแต่ถ้าไม่มีวงเวียนอันนี้โอเค แต่ ส่วนตัวผมแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นถ้าไม่มีวงเวียนจะดีแล้วให้ไปกลับรถจุดเกือกม้าแทนเหมือนเอาแบบที่2กับ1มาผสมกัน
ไม่มีวงเวียน
ไม่มีวงเวียนครับ
ไม่ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นสายหลักแล้วเป็นสายรองเฉพาะในเมืองเพราะว่ามันเป็นสายบายพาสแล้ว บายพาสเป็นสายหลักอันนี้เฉพาะคนออกไปจากเมืองเฉย
เส้นจากนางรองมาจะไปหนองกี่ครับมันต้องเข้าวงเวียนเพื่อที่จะไปหนองกี่
ไม่ให้เข้า
เส้น24ครับ
ต้องมาวงเวียน
ส่วนหนองกี่จะไป
24 เดิมก็มี
ต้องขึ้นวงเวียน
นางรองก็ต้องเข้าวงเวียน
ต้องเข้าวงเวียน
มีบายพาสชิดซ้ายไปเลยได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าจะเลี้ยวขวาต้องเข้าวงเวียน หรือจะข้ามยกข้ามก็ไม่ใช่เข้าวงเวียนพูดผิดขึ้นสะพานข้ามขวามาเลยจากหนองกี่จะไปบายพาสแต่ถ้าจะไปนางรองคือชิดซ้ายไป
ลอดใต้ได้ไหม
ทางไม่ทางมันมีทางขึ้น
คือณตอนเนี้ยวงเวียนอ่ะใจผมอ่ะเป็นปัญหาสำหรับ
ทางข้างล่าง
การเดินทางเส้นสายหลักครับ ถ้าเอา1กับ2มาผสมกันคือมี
สองสีเป็นหลัก
เอาวงเวียนออกแต่ไปได้จุดกลับรถ
กลับรถ
ครับ แต่ส่วน
ก็ถ้าเราเทียบกัน1กับ2เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะ
หนึ่งกับสอง
ก็คือแค่เราจัดการกับรถ ตรงนี้ยังไงซึ่ง <coughs> อย่างที่เรียนครับ1เนี่ย รถเลี้ยวขวาเข้าเนี่ยได้ประโยชน์เพราะไม่ต้องอ้อม นะ1กับ2เนี่ยนับรวมแล้วกันนะเพราะว่าเราก็ให้ความสำคัญในการเลี้ยวคู่นี้เป็นหลักอยู่แล้ว นะสิ่งที่แตกต่างก็คือเนี่ยทิศเนี้ย
แต่วงเวียนไม่มีไฟแดงใช่ไหม
เลี้ยวเข้าเมืองเนี่ย
คือ
ก็เราจะจัดการด้วย
เส้นการที่สอง
การกลับรถหรือเป็นวงเวียนก็ได้
ครับ
ใช่ไหม
ณปัจจุบันมันจะมีวงเวียนอยู่มันมีจุดกลับรถเดิมอยู่แล้วที่โคกแว่
ถัดไป 650 เมตรประมาณ
ที่ ใช่ มันจะมีอีกนิดนึงเป็นจุดกลับรถเดิมคือ เลี่ยงเมืองเนี่ยผมมองว่ารถใหญ่ครับสมมติถ้าเส้นนี้ถ้าจะเลี้ยวขวาเข้านางรองอ่ะมาจากประคำครับจะไปไหนถ้าไม่เข้าเมืองคือไปโคราชไปหนองกี่โดยเกือบ 100% อ่ะมันไปหนองกี่มันไม่เลี้ยวกลับเข้านางรองนอกจากคนอยู่บ้านแถวนี้
เนี่ยบ้านอยู่แถวนี้
อย่างที่
ใช่ไหม
หัวหน้าบอกมันเลี้ยวอยู่ตรงนี้ซึ่ง
บ้านอยู่แถวเนี้ยเขาจะ เดี๋ยว
มัน ถามว่าสำคัญไหมคือเขากลับรถเนี่ยน่าจะสะดวกและปลอดภัยที่สุด อันเนี้ยมีทั้งบล็อกเกี่ยวกับเรื่องกลับรถด้วยวงกลับรถมันก็น่าจะปลอดภัยสำหรับเขา แต่ส่วนหลักๆไอ้รถที่มันมาจากบายพาสมันไม่เลี้ยวเข้านางรองหรอกครับ
วงเวียนนี่ไม่มีไฟแดง ก็ได้
ถ้าจะเข้านางรองมันตรงไปตั้งแต่แรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านสี่แยกปกติเหมือนเดิมครับ
ไม่มีไฟแดงใช่ไหม ตอนนี้ ก็จะให้เห็นว่าสองสามทางเลือกเนี่ย ทิศทาง ที่เราให้ความสำคัญก็คือคู่นี้ เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกโครงการ นะครับอันนี้ก็จะเหลือว่าอันเนี้ย เลี้ยว จาก พื้นที่ของโครงการเนี่ยจะเลี้ยวเข้านางรองเนี่ย จะเลี้ยวแบบไหนได้บ้างเห็นไหม ถ้าเลี้ยวแบบที่แยกเลยไม่ต้องไปวิ่งอ้อมเนี่ย จัดการด้วยวงเวียนอันนี้ก็จะ drop ลง ใช่ไหมอีกทางเลือกหนึ่ง ก็อันเนี้ยเป็นสะพานยกข้าม แล้วก็ทาง ที่จะวิ่งเข้าแนวใหม่วิ่งข้างล่างเนี่ยอันนี้ก็จะดีเพราะมันเหมือนกับปราณบุรีอ่ะปราณบุรีกับหัวหินใช่ไหมตรงปราณบุรีเนี่ยวิ่ง
นางรองขามอีก
ตรงไป
นะ
ไม่ใช่ตรงอ่ะเรียกโค้งอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีความต่อเนื่องกว่าถ้าเมื่อเทียบกับ
นางรองไปที่ขาม ต้องข้าม
ข้ามดีกว่า
การหนึ่งนะ
แล้วมาจาก
อันเนี้ย
จะเข้าทาง
ก็ยังต้องขึ้นสะพานถึงแม้จะต่อเนื่องแต่มันจะวิ่งขึ้นสะพานแต่ถ้าเป็นรูปนี้
สามสามสามจะไปก็ทำ
เวลาวิ่งมันจะ
วิ่งต่อเนื่องเลยแต่มันจะอยู่ข้างล่าง
ให้ไปขวาเลยใช่ไหม
วิ่งรอด
ข้อด้อยก็คือเนี่ยข้อนี้ต้องมาขับรถที่นี่
นางรองก็สะดวกครับ
ส่วนอันที่สามจริงๆมันก็เป็นรูปแบบมาตรฐานที่เคยทำกันซึ่ง คือมันให้ความสำคัญกับทุกทิศทางการเดินทาง
อันนี้ไม่น่าเอา อันนี้ไม่ได้
อันนี้
พอให้ความสำคัญทุกทิศทางการเดินทางถึงแม้อันนี้จะเลี้ยวน้อย
แต่ว่า หลงนะ
แต่ได้สิทธิ์ทำสะพานหนึ่งตัวอย่างเงี้ยซึ่งก็จะแพง
ว่าเรา
แล้วถ้ามันวิ่งเลยมาแล้วมันก็กลับไม่ได้มันก็ต้องวิ่งผ่าเมืองไปเลย
มันก็จะ ไปแพ้ตรง ต้นทุนค่าก่อสร้างถึงแม้มันได้เปรียบในเรื่องของการเดินทางที่สั้นลง
แต่ว่าอันตรายเวลา
แหกโค้ง
แหกโค้ง
เอาผมคิดว่าเอาเลือกเอาหนึ่งกับสองอ่ะใครจะเลือกก็เลือก
ไม่เอาแบบอื่นก็ได้คือไม่ผมไม่วันนี้ผมไม่ได้ให้ท่านเลือกนะ
ไม่ได้
ให้ท่านดูว่าเอ้ยเอาแบบอื่นได้ไหมเอาอันนี้ข้ามอันนี้นี่รอดนี้ได้
โอเคได้ วันนี้ยังไม่ให้เลือกใช่ไหม
ให้ดูว่าเหมาะสมหรือยัง มีอันไหนที่คิดว่าควรจะให้มัน ไปทางโน้นทางนี้ ก็จะได้คิดร่วมกัน
อันนี้จะเลือกเมื่อไหร่
สุดท้ายก็คือประมาณปลายเดือนพฤศจิกาผมจะมาสรุปทั้งแนวทั้ง
โอเคเอา
ทางแยกครับ
ได้ เดี๋ยวไม่ให้เลือกใช่ไหม
ให้ดู
ให้ดู
ประกอบการพิจารณา
คือให้โหวตมั้งในแบบสอบถามมันจะถามว่าคุณชอบอันไหนใช่ไหม
เอาอันที่หนึ่ง
แต่ไม่ได้ว่าให้โหวตแบบเลือกแบบนี้ก็คือเอาว่าคุณชอบอันไหน
คืออันที่สาม